สวัสดีค่ะ พบกับเฟิร์นเพชรยนต์อีกเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้นะคะ หนูมาพร้อมรถนะคะ สีหายากนะคะสองคันนี้นะคะเป็น Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก นะคะ เป็นสีแชมเปญนะคะ หรือสีช็อกโกแลตนั่นเองนะคะ ราคาที่ตั้งขายนะคะ เพียง สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะสองคันนี้นะคะ เรทฟรีดาวน์ผ่อนเดือนละประมาณ แปดพัน เท่านั้นเองนะคะมาเดี๋ยวเราไปชมกันเลยดีกว่าค่ะว่าสองคันนี้นะคะ จะมีออปชันอะไรกันบ้างค่ะ เริ่มจากคันแรกเลยนะคะ อ่ะสองคันนี้จะเป็นรถโมเดลนะคะ ปี สองพันสิบสี่ นะคะ เป็นโฉมของปี สองพันสิบสี่ นะ แต่รถปี สองพันสิบหก นะคะ จะได้กระจังหน้าโครเมียมนะคะ สามชั้นนะคะ ตัดด้วยโลโก้นะคะ โตโยต้าอยู่ตรงกลางนะคะ ในส่วนของไฟคู่หน้านะคะ จะได้ไฟคู่หน้าแบบ multi-reflector นะคะ สีเป็นสีแชมเปญนะคะ สีสเปคเดิมโรงงานเลยนะคะ เดิมๆทั้งคันเลยนะคะ มาเดี๋ยวเราไปชมนะคะ ในส่วนของคันแรกก่อนเลยนะคะ ไล่มาเลยนะคะ ในส่วนของล้อนะคะ คันนี้นะคะจะได้ล้อแม็กนะคะ สเปคเดิมโรงงานขนาด สิบหก นิ้วนะคะ ได้ยางปี สองพันยี่สิบ ทั้ง สี่ เส้นเลยนะคะ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะคะ รุ่นนี้นะคะจะติดมาให้กับตัวกระจกมองข้างนะคะ พร้อมฝาคลุมกระจกที่เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ มือจับประตูนะคะ ก็จะเป็นสีน้ำตาลนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะคะ ตัดด้วยแถบโครเมียมสวยๆเลยนะคะ ในส่วนของกุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้นะคะอ่าเราไปชมในส่วนของท้ายรถกันก่อนดีกว่าค่ะ แล้วเดี๋ยวค่อยไปดูภายในรถกัน ในส่วนของท้ายในในส่วนของท้ายรถคันนี้นะคะ จะได้ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะคะ ตัวนี้นะ ด้านบนนะคะ มีไฟเบรกให้ดวงที่สามนะคะ มีการแต่งคิ้วโครเมียมมาให้นะคะ ทำให้ดูหรูหรามากยิ่งขึ้นนะคะ ด้านล่างนะคะ มีไฟทับทิมดวงเล็กค่ะ ปะเราไปชมกันดีกว่าค่ะ ว่าภายในคันนี้นะคะ เลขไมล์จะเท่าไหร่กันมาชมกันค่ะอ่าภายในนะคะจะได้สีทูโทนนะคะ ตัวแผงประตูนะคะ เป็นสีดำนะคะ ตัดกับสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในเป็นโครเมียมนะคะ คุณลูกค้าขาคันนี้นะคะ เลขไมล์เพียง เก้าหมื่น กิโลนะคะ ไม่ถึงแสนนะคะ ถือว่าใช้งานน้อยมากๆเลยนะคะ ในส่วนของพวงมาลัยนะคะ ก็จะได้พวงมาลัยแบบมัลติฟังก์ชัน มีแอร์แบ็กนะคะ ทั้งด้านคนขับและคนนั่งข้างคนขับค่ะป้าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของคันที่สองกันว่าคันที่สองเลขไมล์จะน้อยหรือมากกว่านี้ค่ะไปชมกันค่ะ ก็ชมคันที่สองก่อนแล้วค่อยไปชมด้านหลัง มาค่ะในส่วนของภายนอกนะคะและภายในจะเป็นสเปคเดียวกันทั้งหมดนะคะ แต่คันนี้นะคะก็เจ้าของคนเก่านะคะติดไฟตัดหมอกมาให้เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะในส่วนของด้านซ้ายมือนะคะเป็นรถนะคะที่ยังไม่ได้มีการปรับสภาพยังไม่ได้มีการล้างนะคะก็คือมารีวิวนะคะให้ชมก่อนใครเลยปะเดี๋ยวเรามาชมว่าคันนี้จะเลขไมล์เท่าไหร่ค่ะ คันนี้นะคะเลขไมล์เพียง เจ็ดหมื่นเจ็ดพัน กิโลนะคะน้อยกว่าคันนั้นอีกนะคะหากคุณลูกค้าสนใจต้องรีบจับรีบจองรีบโทรมาจองเลยนะคะป้าเดี๋ยวเราไปชมในส่วนของท้ายรถคันนี้กันดีกว่าค่ะ ก็เมื่อกี้น้องเฟิร์นพาชมรูปโฉมไปแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะไปชมในส่วนของช่องเก็บสัมภาระกันนะคะ รีโมทจะเป็นลักษณะแบบนี้นะคะสามารถเปิดท้ายได้จากรีโมทเลยคือกดค้างไว้นะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะก็เป็นรถเดิมๆเลยนะคะเพิ่งมาถึงนะยังไม่ได้มีการปรับสภาพที่เปิดให้ดูเพราะอยากให้เห็นนะคะว่ารถของเราโครงสร้างเดิมไม่มีชนหนักไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะจุดน็อตไม่มีรอยขยับหรือรอยไขเลยนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงท้ายก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมนะคะอย่างแน่นอนนะคะก็รับประกันเลย มา คันนี้นะคะมียางอะไหล่มาให้ด้วยยางอะไหล่ก็ยังไม่เคยผ่านการใช้งานเลยนะคะมาพร้อมชุดเครื่องมือและแม่แรงให้ครบเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปชมในส่วนของห้องเครื่องด้านหน้ากันดีกว่าค่ะว่าสองคันนี้นะคะมีขนาดเครื่องยนต์เท่าไหร่ไปชมกันเลยค่ะ เรามาโชว์นะคะในส่วนของหน้าเครื่องยนต์โชว์ฝั่งนี้ก็ได้ค่ะเพราะฝั่งนี้ยังไม่ได้ปรับสภาพจะได้รู้ว่ามันเดิมจริงๆนะคะ ในส่วนของฝากระโปรงนะคะก็เป็นฝากระโปรงเดิมแท้นะคะจากโรงงานเนาะ ตัวมาตรฐานมอกนะคะสัญลักษณ์ต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะยังอยู่ครบนะคะเพียงแต่ว่าคันนี้ยังไม่ได้มีการล้างเท่านั้นนะคะ สองคันนี้นะคะสเปคเดียวกันมีขนาดเครื่องยนต์ หนึ่งพันหกร้อย ซีซีนะคะเป็นเครื่อง Duo วี ที ไอ นะคะลักษณะเครื่องยนต์ก็คือเดิมๆเลยนะคะแห้งสนิทไม่มีคราบน้ำมันหยดเยิ้มเลยนะคะก็สัญลักษณ์ต่างๆนะคะบาร์โค้ดต่างๆป้ายเตือนต่างๆนะคะจุดน็อตไม่มีขยับนะคะสัญลักษณ์ต่างๆยังอยู่ครบนะคะ ยังอยู่ครบสมบูรณ์ทุกส่วนเลยนะคะในส่วนของฝากระโปรงเนี่ยค่ะปั๊มตาโตโยต้าก็ยังอยู่ครบนะคะก็คือรถทั้งสองคันนี้ไม่เคยผ่านการตัดต่อแต่ตัดแต่งเครื่องหรือซ่อมเครื่องยนต์มาอย่างแน่นอนค่ะ อ่ะดูคันนี้หน่อย คันนี้ล้างแล้วนะคะ ก็ทุกอย่างก็เดิมๆเหมือนกันนะคะ ในส่วนของจุดน็อตนะคะ ทั้งด้านนอกและด้านในนะคะ ไม่มีรอยขยับนะ ปั๊มตาโตโยต้าก็ยังอยู่นะคะ ไล่ลงมาเลยนะคะ สัญลักษณ์ต่างๆจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบนะ จุดน็อตไม่มีรอยขยับ รูกลมมิกอาร์ต รอยเมคสีนะคะ บาร์โค้ดต่างๆที่มาจากโรงงานนะคะ ยังอยู่ครบนะ ไล่ขึ้นไปที่ฝากระโปรงเลยนะคะ ตัวฝากระโปรงนะคะ ก็เดิมๆนะคะ จุดน็อตด้านในดูเลยนะคะ ซูมเข้าไปให้เห็นด้านในเลยว่าจุดน็อตไม่มีรอยขยับหรือรอยไขนะคะ ตัวฝากระโปรงก็เป็นฝากระโปรงแท้เดิมโรงงานแน่นอนนะคะ มาตรฐานมอกนะคะ ป้ายเตือนต่างๆยังอยู่ครบค่ะ การที่เราอยากรู้นะคะว่ารถของเราเป็นฝากระโปรงแท้เดิมหรือเปล่านะคะ ให้ใช้เล็บจิกลงไปนะคะ ถ้าใช้เล็บจิกลงไปแล้วมีรอยเล็บนะคะ แสดงว่าเป็นฝากระโปรงซีลเดิมแน่นอนนะคะอ่ะสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจนะคะ Toyota Altis นะคะ สีหายากนะคะ หรือเรียกว่าสีแชมเปญนะคะ สองคันนี้นะ ให้รีบติดต่อนะคะ ตามเบอร์ด้านล่างนี้เลยนะคะสำหรับลูกค้าที่อยากเข้ามาดูรถคันจริง หรือทดลองขับเข้ามาได้ที่บริษัทเพชรยนต์อยู่ที่ซอยเสรีไทย หกสิบแปด แยกที่หนึ่งมีนบุรีกรุงเทพค่ะ และสำหรับลูกค้าที่ชมคลิปหนูนะคะ เข้ามานะคะ หรือโทรเข้ามาให้ติดต่อน้องเฟิร์นนะคะ ท่านจะได้รับส่วนลดนะคะ เฉพาะคลิปนี้นะคะ มูลค่า สี่พัน บาทนะคะสำหรับราคาของรถสองคันนี้นะคะ และก่อนจากกันนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้หนูด้วยนะคะ แล้วมาพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ